ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี สยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า แอท แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ ไอ อาร์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ Welcome to Siam Channel my friend นะครับก็ขอทักทายเพื่อนๆนักสะสมทั้งไทยและเทศสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับแน่นอนครับในคลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับเพื่อนๆนักสะสมท่านใดที่เป็นมือใหม่เนี่ยนะครับ Siam Channel ขอแนะนำเลยนะครับฟังการบรรยายแบบดีๆนะครับให้ละเอียดละเอียดแล้วคุณจะได้ความรู้มากมายที่นี่ครับแน่นอนครับหลังจากบรรยายเสร็จแล้วนะครับใครมีเหรียญที่ทางเราต้องการครับผมยินดีที่จะประเมินราคาให้ทุกเหรียญครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนครับเหรียญมีราคาไม่มีราคานะครับนักสะสมมือใหม่ต้องแยกแยะให้ออกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณแยกแยะไม่ออกเนี่ยนะครับคุณจะนะครับมีการเข้าใจผิดนะครับแล้วหลงเชื่อว่าสิ่งที่อยู่ในมือนั้นมีราคาครับขณะเดียวกันครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจนะครับคุณก็จะหลงผิดคิดว่าเหรียญในมือนั้นไม่มีราคาเช่นกันครับอาจจะเป็นในส่วนของเหรียญที่มีราคาสูงก็ได้ในตลาดนักสะสมครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับคลิปวิดีโอนี้ใครดูดูจบนะครับอาจรับเงินสูงสุดนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับเพราะฉะนั้นครับคลิปนี้ขอฝากแชร์คนละหนึ่งครั้งให้หน่อยได้ไหมครับเพื่อไปบอกกับนักสะสมนะครับว่าเหรียญที่ผมพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้มีราคาแพงจริงครับเราจะมาเริ่มต้นกันครับในส่วนของเหรียญแรกเลยนะครับผมจะให้ดูเหรียญรุ่นเก่ากันก่อนนะครับก่อนที่จะดูเหรียญรุ่นใหม่นะครับมีสองเหรียญวันนี้จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังและจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้กันแบบชัดเจนและนะครับหนักแน่นเชื่อถือได้ครับทุกคนครับเหรียญที่ผมจะพูดถึงครับผมจะพูดถึงในแนวของเหรียญที่เป็นรุ่นเก่าก่อนครับ ใครที่มีเหรียญนะครับที่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับซึ่งด้านหน้านั้นจะเป็นผ้าพระบรมรูปของ พระมหากษัตริย์ไทยคือรัชกาลที่เก้านั่นเองครับซึ่งเป็นนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านหน้าเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีคำว่ารัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ต้องบอกว่าผลิตออกมาหลายปีมากเลยนะครับนะฮะเกือบร้อยปีนะครับประมาณหกสิบกว่าปีได้แต่ว่าทำไมถึงซื้อและไม่ซื้อในขณะเดียวกันนะครับผมมีจุดให้ทุกคนดูนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตพลิกเหรียญสักนิดหนึ่งกันละกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีขอบเฟืองนะครับเนี่ยฮะบางเหรียญรุ่นเก่าไม่มีขอบเฟืองนะครับ อย่างเช่นอ่าเหรียญรวงข้าวเนี่ยจะไม่มีขอบเฟือง ถ้ามีขอบเฟืองจะมีราคานะ ในส่วนของรวงข้าวนะครับห้าสิบสตางค์แต่เหรียญนี้มีขอบเฟืองครับ เป็นเหรียญอะไรครับนี่ฮะผมจะมาพูดถึงเหรียญนี้เลย นะครับเหรียญที่ผมจะพูดถึงคือด้านหลังนั้นเป็นตราแผ่นดินแบบนี้นะครับ มีคำว่ารัฐบาลไทยด้านบน แล้วก็อยู่ตรงกลางนั้นคือห้าสิบสตางค์นะฮะเป็นพศนี้เท่านั้นนะครับ คือพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปเจอเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับ ผมซื้อให้เหรียญละ สองหมื่น นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตราแผ่นดินแบบนี้ แต่ว่าเขียนว่าหนึ่งบาทปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับ สูงสุดนั้นอยู่ที่เหรียญละ สองหมื่น นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งบาทนะครับ แต่ถ้าห้าสิบสตางค์เนี่ยราคาหลักพันนะครับ มาดูในส่วนของจุดที่ผมจะพา เพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ดูกัน เพื่อนๆครับ ถ้าผมให้เพื่อนๆดูแบบนี้มาถึงจุดจุดนี้เนี่ย ถ้าใครปิดคลิปตอนนี้ผมบอกไว้เลยว่ามืดมืดเลยนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีด้วยกันอยู่สองบล็อกครับ ทุกคนครับ มีทั้งบล็อกบล็อกแบบขายได้แล้วก็บล็อกแบบที่ผมไม่ได้รับซื้อ นะครับ บล็อกที่ผมจะพูดถึงคือบล็อกนี้ฮะ บล็อกนี้เป็นยังไงครับ ทุกคนครับให้สังเกตตามนะ ผมขออนุญาตซูมนะครับ ซูมใกล้ๆ เพื่อทำทำทำความเข้าใจให้เพื่อนๆเนี่ยได้เรียนรู้แบบชัดเจนเลย ทุกคนครับ เหรียญที่มีราคานะฮะ จุดที่ผมจะให้ดูเนี่ย อันดับแรกคือเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ก่อนนะครับ เป็นรุ่นนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าจุดที่ถัดมาก็คือตรงนี้ คือเลขห้าสิบเนี่ย นะครับ ตรงนี้จะมีด้วยกันอยู่สองบล็อกครับ บล็อกอีกแบบหนึ่งนั้นนะครับเลขห้ากับเลขศูนย์เนี่ยนะครับ จะไม่เป็นเหลี่ยมแบบนี้ จะเป็นกลมๆแบบนั้นไม่ได้ซื้อ และระยะห่างจะห่างนะฮะ อีกบล็อกหนึ่งนะที่ไม่ไม่ได้ซื้อนะครับ จะเป็นตัวเล็กๆนะครับ คมๆเหมือนกับเหมือนกับเส้นด้ายแบบนั้นไม่ได้ซื้อ นะครับ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอเหรียญแบบนี้ครับ เป็นห้าสิบสตางค์นี่นะฮะ ที่เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เป็นขีดๆอยู่ในตัวหนังสือเนี่ย แบบนี้ซื้อเลย นะครับสวยๆใหม่ๆคมๆนะครับ ซื้อให้สูงสุดเหรียญละพันนะครับ แบบนี้นะฮะ แบบนี้มีราคานะครับทุกคนครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตให้เป็นเนี่ย ทุกคนจะขายได้ แต่ถ้าสังเกตไม่เป็นไม่เรียนรู้อะไรเลย เพื่อนๆก็จะขายไม่ได้นะครับ คลิปนี้ผมบอกไว้เลยว่าถ้านักสะสมมือใหม่ดูเนี่ยนะฮะจะเก็ตเลยนะครับ แล้วก็นะครับจะแบบตาสว่างขึ้นมาแล้วทันทีว่า เอ๊ะเหรียญแบบนี้มีจริงด้วยนะครับ ว่านะครับมีสองบล็อกจริงๆด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนอาจจะมองแค่พศแล้วก็ผ่านเลยไม่ใช่นะครับนะครับ ต้องดูที่บล็อกของเหรียญด้วยว่าเป็นบล็อกไหนขายได้ขายไม่ได้นี่เองครับนี่นะฮะบล็อกแบบนี้เขาเรียกเรียกกันง่ายๆในตลาดนักสะสมว่าเขาเรียกว่าห้าสิบสตางค์บล็อกหนา นะครับบล็อกหนาบล็อกบางนะฮะหนาบางก็ดูที่ตัวหนังสือนี่แหละนะครับก็คือห้าสิบกับคำว่าสตางค์นี่แหละถ้าเป็นตัวหนาเหลี่ยมๆเขาเรียกว่าบล็อกหนานะครับถ้าเป็นแบบอ่าเหมือนเส้นด้ายกลมๆแบบนั้นไม่ได้รับห่างๆนะนะฮะแบบนั้นไม่ได้รับเจอแบบนี้มาขายได้นะครับเพื่อนๆผมยินดีรับซื้อให้นะครับนี่ฮะแบบนี้ครับโอเคนะครับมาต่อที่เหรียญนี้ครับเหรียญนี้ผมต้องบอกไว้เลยว่านะครับอ่าเป็นเหรียญที่กระแสแรงมากๆมีหลายเพจเลยต้องบอกไว้เลยว่าเกือบทั้งประเทศนะฮะได้ออกคลิปออกมาเกี่ยวกับเหรียญสองบาทสีเงินกันมากมายครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวในเรื่องของเหรียญสองบาทสีเงินให้กับ เอฟ ซี และก็เพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะฮะ ที่ยังไม่มีความรู้เลย นะครับฟังกันใครมีผมซื้อนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งใครมีผมซื้อในเรื่องของเหรียญสองบาทนี่นะครับเหรียญสองบาทสีเงินเนี่ยผมไล่เรียงแบบนี้ก่อนเหรียญสองบาทสีเงินเนี่ยจะผลิตออกมาที่เราพบเจอเนี่ยอยู่ที่สามพศครับพศเนี่ยนะครับในส่วนของเหรียญสองบาทสีเงินเนี่ยมีด้วยกันก็คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี้นะครับผลิตออกมาสี่ล้านเหรียญนะครับรองลงมาก็เป็นปีสี่เก้าปีสี่เก้านี่คือผลิตออกมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเหรียญนะครับตามข้อมูลนะแล้วก็ปีห้าสิบปีห้าสิบนี่ผลิตออกมาเยอะนะครับอ่าเขาเรียกว่านะครับข้อมูลการผลิตหรือว่านะครับอ่าปีงบประมาณเนี่ยออกมาเยอะแต่ว่าเอาออกมาใช้จริงๆประมาณยี่สิบกว่าล้านก็คือประมาณยี่สิบหกล้านเศษนะครับเกือบยี่สิบเจ็ดล้านนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญปีห้าสิบก็น่าเก็บ นะครับกับปีสี่แปดนะครับก็น่าเก็บเหมือนกันนะครับแต่ว่าปีห้าสิบเนี่ยจะหายากกว่าในทุกๆพศลองหาดูนะครับในส่วนของสีเงินนะปีห้าสิบจะหายากเหมือนที่ Siam Channel บอกหรือเปล่านะครับสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ลองกำขึ้นมาเนี่ยฮะผมเชื่อว่าคุณแทบจะไม่เจอปีห้าสิบเลยนะครับเพราะว่าปีห้าสิบเนี่ยนะครับถึงจะมีข้อมูลผลิตเยอะแต่นำมาใช้จริงๆเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับทำไมถึงถึงหายากผมจะเล่าเรื่องราวให้ฟังนิดนึงก็คือในเรื่องของปีห้าสิบเนี่ย เพราะว่าเป็นปีเปลี่ยนถ่ายนะครับห้าสิบมาเป็นห้าสิบเอ็ดเนื่องจากว่านะครับปีห้าสิบเหรียญสองบาทแบบนี้สีเงินแบบนี้นะครับเวลานำออกมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับทำให้นะครับพ่อค้าประชาชนหรือว่านะครับผู้ที่ใช้จ่ายเหรียญเนี่ย นะครับเกิดความสับสนนะครับแล้วก็นะครับทำให้ทอนผิดทอนถูกเกี่ยวกับหนึ่งบาทสองบาทนะครับจนนะครับมีการร้องเรียนกันนะครับจึงทำให้นะครับทางกรมธนารักษ์หรือกองกษาปณ์หยุดผลิตทันทีในปีห้าสิบเพราะว่านะครับทำให้ประชาชนใช้จ่ายได้ยากนะครับในเหรียญหมุนเวียนนะครับจนบางคนเนี่ยนำเมจิมาเขียนไว้เลขสองจริงหรือไม่ครับใครเคยทำบ้างครับที่เป็นพ่อค้านะฮะก็เอาเมจิมาเขียนไว้เป็นเลขสองใช่ไหมครับถึงเข้าใจว่านะครับอ่าเป็นเหรียญสองบาทนั่นเองสีเงินแต่ขณะเดียวกันครับสามพศนี่สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์เนี่ยพบเจอกันได้เยอะอยู่ แต่ทุกคนครับเคยรู้ไหมครับว่านะครับเหรียญสองบาทสีเงินที่มีการเล่นหาในตลาดนักสะสมหรือว่าเหรียญแปลก เขาพบเจอตั้งแต่ปีห้าหนึ่งไปจนถึงปีหกสิบด้วย ใครมีปีห้าหนึ่งถึงปีหกสิบนะครับเป็นเหรียญสองบาทสีเงินแบบนี้ผมซื้อให้นะครับเนื่องจากว่ามีการแก้ไขนะครับว่ากันว่านะครับอันนี้คือข้อมูลนะนะครับก็คือแบบนะครับมีการแก้ไขเอาเหรียญบาทมาทับใส่เหรียญสองบาทแต่ด้วยที่เนื้อของเหรียญเนี่ยนะฮะขนาดของเหรียญเนี่ยมันไม่เท่ากันเลยหยุดผลิตไปจึงทำให้เหรียญสองบาทสีเงินที่เป็นปีห้าหนึ่งถึงหกสิบนั้นสามารถขายได้ในตลาดนักสะสมครับแต่เอาเถอะครับทุกคนครับในเมื่อนะฮะแบบนั้นก็ค่อนข้างที่จะพบเจอได้ยากเพราะมันไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับมาดูในส่วนของเหรียญหมุนเวียน นะครับคือเหรียญนี้ครับเหรียญนี้นะครับผมยืนยันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับมีปีสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ สามเหรียญสามพศนะผมซื้อให้หมื่นหนึ่ง ถ้าใหม่ๆคมๆจริงๆเนี่ยมาคุยกับผมได้เลยเป็นชุดหนึ่งเนี่ยนะฮะสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์นะครับถ้ามีครบชุดเนี่ยผมซื้อหมื่นขึ้นอ่ะเอาแบบนี้เลยแล้วกันนะครับพอมาถึงจุดนี้เพื่อนๆฟังผมบรรยายอย่าหยุดนะอย่าหยุดคลิปแล้วฟังต่อครับเหรียญที่มีราคาจริงในตลาดนักสะสมที่เข้าหากันทั้งประเทศเนี่ยนะครับ นะครับตอนนี้นะฮะต้องบอกไว้เลยว่ากระแสเหรียญสองบาทสีเงินเหรียญนี้แรงมากๆนะครับจาก Siam Channel จนทำให้หลายคนนี่แทบไม่เชื่อสายตาแทบบอกว่าข้อมูลเป็นไปไม่ได้เพราะทุกคนลองหาแล้วทั้งประเทศยังไม่เจอเลยแต่วันนี้ผมเจอครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับทุกคนครับเหรียญที่มีราคาให้ทุกคนดูตรงนี้ ดูง่ายๆแต่ขายได้จริงนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งใครพบเหรียญแบบนี้ลักษณะที่ผมจะบอกเนี่ย สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์มารับ หนึ่งหมื่น บาทครับนี่ฮะ เห็นไหมครับทุกคนครับเหรียญนี้นะครับจะมีลักษณะที่แตกต่างจากเหรียญทั่วไป คือนะครับปรากฏว่านะครับทุกคนสังเกตดูนะครับวัดภูเขาทองเนี่ย นะครับนี่ฮะอย่างนี้นะ ตรงขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคนสังเกตดูนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ทุกคนสังเกตดูตรงนี้คือหน้าและหลังได้หันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับสังเกตดูนะครับนี่ฮะ นี่ครับเหรียญที่ขายได้จริงๆคือเหรียญแบบนี้เท่านั้น ที่มีราคาแพงคือเขาเรียกกันง่ายๆว่าพระพระเศียรตรงในตลาดนักสะสมนะครับลองหมุนดูเล่นๆนะใครพบเจอนะครับใครพบเจอสองเหรียญนี้นะครับสองเหรียญนี้ก็นำมาประเมินราคากับ Siam Channel ได้เลยครับส่งไปที่ไหนครับก็ add ไลน์ ไอ ดี มาได้เลยครับผมโชว์ไว้หน้าจออยู่แล้วนะครับ add ไลน์ ไอ ดี มานี่ครับแล้วก็ส่งภาพประเมินราคาถ้าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้คุณจำเป็นต้องนะครับอ่าเรียกว่าถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้ผมดูด้วยถ้าใช่นะครับผมอ่านแล้วผมประเมินราคากลับทันทีถ้าไม่ใช่แค่ขออนุญาตอ่านอย่างเดียวเนื่องจากมีเพื่อนๆเนี่ยนะครับให้การติดต่อเข้ามานั้นมากมายในแต่ละวันนะครับใจเย็นนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะผมกำลังไล่อ่านอยู่นะครับขอบคุณทุกคนครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้และชื่นชอบเหรียญที่ผมนำเสนอในคลิปนี้อยากจะขอบคุณและเป็นกำลังใจให้เรากดกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปวิดีโอมอบเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Siam Channel และ Siam Channel เองด้วยแล้วกันนะครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ